ขอให้สมาธิเป็นแสงช่วยนำทางให้เจในการเดินทางครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นใจความจาก status Facebook ของคุณเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ปลอดภัย ที่โพสต์ไว้ก่อนถึงวันพิธีฌาปนกิจลูกชายคนกลาง คุณเจศุภกาญจน์ปลอดภัย ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา โดยในวันอำลาครั้งสุดท้ายค่ะ คุณเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ปลอดภัย ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่ออีกนะคะ อยากส่งลูกชายไปอย่างสงบที่สุด ซึ่งบรรยากาศภายในพิธีสวดอภิธรรมศพคืนสุดท้าย และพิธีฌาปนกิจเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีคนบันเทิงหลายรุ่นมาร่วมไว้อาลัยกันเยอะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ คุณแมวจารุวรรณ คุณดวงดาวจารุจินดา คุณแดงธัญญา คุณอ้ำพัชราภานะคุณตั๊กมยุรา ป้าตือสมบัติสระนะคะ คุณอากรุงศรีวิไลรวมถึงคุณเข็มรุจิลาด้วย อดีตคนรักของคุณเจที่เคยคบหากันเมื่อ 15 ปีก่อน ซึ่งก็มาช่วยดูแลความเรียบร้อยในพิธีสวดพระอภิธรรมศพตั้งแต่คืนแรก จนถึงคืนสุดท้ายในฐานะเพื่อนนี่แหละค่ะ ด้านครอบครัวเผยว่าเป็นเวลาเกือบ 2 ปีแล้วที่เจศุภกาญจน์ต่อสู้กับโรคไบโพล่าหรือว่าอารมณ์สองขั้ว โดยตลอดระยะเวลาการรักษาก็ไปพบแพทย์นะคะ มีกินยาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอด้วย แต่อาการป่วยนี้มีระยะที่คนรอบข้างไม่สามารถสังเกตได้ ก็คือว่าบางช่วงผู้ป่วยจะมีอาการร่าเริงเหมือนหายแล้วเลยนะคุณผู้ชม และจากนั้นก็ดาวลงจนกลายเป็นภาวะซึมเศร้านะคะ โดยทางครอบครัวคาดว่าเหตุไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากโรคไบโพล่าบวกกับความเครียดสะสมเรื่องธุรกิจร้านอาหารที่ไปได้ไม่สวยเลยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 จึงทำให้ลูกชายคนกลางของครอบครัวปลอดภัยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในวัย 40 ปีค่ะ